แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากรู้ไลฟ์สไตล์ของเหล่าทาสแมวนิดนึง
เลี้ยง1ตัวเนี่ยก็จะประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทต่อเดือน จะยอมจ่ายมากขึ้นถ้าเห็นน้องแมวที่เลี้ยงเนี่ย ทานได้เยอะอะ
โอเคอย่างสมมติถ้าเศรษฐกิจมันแย่จริงๆอย่างเงี้ยคนจะลดความพรีเมียมให้น้องแมวลงไหมอะคะ
เราประหยัดอย่างอื่นไปประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเราอย่างอื่นแล้วก็ยังคง
ไปเปย์แมว
ใช่
โอเคค่ะ
อันนี้ก็คือสะท้อนถึงความยอมจ่ายมากขึ้นเพื่อน้องแมวที่รักนะคะ
Talk Time ยุคนี้ใครๆก็เป็นทาสแมว คนเลี้ยงแมวเยอะขนาดนี้ทำธุรกิจอะไรดี วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับคุณเกวลิน หวังพิชญสุข รองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัด สวัสดีค่ะพี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะ
พี่จุ๋มคะวันนี้อยากชวนมาอัปเดตข้อมูลกันนิดนึง หนูอยากรู้ว่าตลาดสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยอะค่ะ ตอนนี้มีมูลค่าประมาณเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ มูลค่าตลาดสัตว์เลี้ยงตอนนี้ในปี 2568 จะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 80,000 ล้านบาท อันเนี้ยครอบคลุมทั้ง อาหารสัตว์เลี้ยง แล้วก็การรักษาพยาบาลสัตว์เลี้ยง รวมถึงอุปกรณ์อะไรต่างๆของสัตว์เลี้ยงด้วย ซึ่งตลาดสัตว์เลี้ยงเนี่ยแบ่งออกเป็นใหญ่ๆ ก็คือตลาดสุนัขหรือตลาดหมากับตลาดแมวค่ะ ที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของ
ที่แบบว่าเขาเลี้ยงกันเยอะสุดๆเนาะ งั้นอันนี้ถ้าเกิดหนูขอโฟกัสไปที่ตลาดของแมวอะค่ะ มูลค่าของตลาดน้องแมวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ถ้านับจาก 80,000 ล้านบาทของรวมเนี่ยแตกออกมาเป็นแมวก็จะประมาณ 2.8 ถึง 30,000 ล้านบาท อันเนี้ยเป็นไปตามจำนวนแมวที่มีเจ้าของค่ะ ซึ่ง ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ประมาณ 2.4 ล้านตัว ก็เลยเหมือนกับคิดค่าเฉลี่ยเป็นค่าใช้จ่ายของคนเลี้ยงละกันเนาะ ก็อาจจะเป็นตกประมาณ เลี้ยง1ตัวเนี่ยก็จะประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทต่อเดือน
เหมือนทุกวันนี้เราหันไปทางไหนอะจะเห็นคนแบบเป็นทาสแมวหมดเลยค่ะ ตรงนี้แบบตามแฟกต์เนี่ยมันจริงไหมคะ
เยอะขึ้นค่ะ จริงๆถ้าดูสถิติเนี่ย แมวที่มีการเลี้ยงเนี่ยก็คือในช่วง 5 ปีหลังเนี่ยโตขึ้นประมาณ 30% ต่อปี ก็คือเหมือนคนนิยมเลี้ยงแมวเยอะขึ้น ถ้าเปรียบเทียบกับหมาเนี่ยก็คือโตประมาณ 21% ต่อปีในเวลาเดียวกันนะ 5 ปีที่ผ่านมา คือคนเลี้ยงแมวเยอะขึ้น เพราะสาเหตุใหญ่ๆอาจจะ 2-3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือขนาดของแมวอาจจะเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่ มีความสะดวกในการ เลี้ยงก็คือใช้พื้นที่เลี้ยงไม่เยอะ ถ้าเป็นหมาเนี่ยอาจจะต้องมีบริเวณ เยอะหน่อยอะค่ะ แมวเนี่ยอาจจะใช้พื้นที่น้อย แล้วก็ อันที่สองก็คือสามารถที่จะ ไปทำกิจกรรมอะไรก็คือพาน้องแมวไปได้ค่ะก็ไปได้ง่ายขนาดตัวไม่ใหญ่ แล้วก็ นิสัยของแมวอะค่ะก็จะมีความรักอิสระแล้วก็เหมือนกับไม่ได้ request ให้เจ้าของ ไปทำกิจกรรมอะไรด้วยเยอะอันนี้ก็เลยอาจจะทำให้มีความนิยมเยอะขึ้นแล้วก็ตอนหลังๆก็จะเห็นเซเลบหรือคนดังหลายๆคนที่มาเลี้ยงก็ทำให้เป็นกระแสให้คนหันมาสนใจเลี้ยงน้องแมวเยอะขึ้นค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากรู้ไลฟ์สไตล์ของเหล่าทาสแมวนิดนึงอยากรู้ว่าแล้วทาสแมวเนี่ยคือพฤติกรรมการใช้จ่ายของเขาคือเป็นยังไงแล้วก็ส่วนมากเนี่ยใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ค่ะหลักๆเลยก็จะเป็น เหมือนกับจะยอมจ่ายมากขึ้นถ้าเห็นน้องแมวที่เลี้ยงเนี่ย ทานได้เยอะอะ
อืม
<laughs> ก็คือ
แมว happy เนาะ
ถ้าเป็นซื้ออาหารมาแล้วแบบน้องแมวทานได้เยอะก็จะยิ่งอยากจะซื้อเยอะขึ้นอันนี้ก็คือสะท้อนถึงความยอมจ่ายมากขึ้นเพื่อน้องแมวที่รักนะคะแล้วยิ่งถ้าเป็นแมวที่อาจจะมีความเฉพาะอย่างเช่นเขา มีอาการป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอาหารเฉพาะขึ้นมาอีกเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นหลักๆก็จะเป็นอาหารของน้องแมวแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลหรือ เกี่ยวข้องกับการพาน้องแมวไปทำหมัน ไปฉีดวัคซีนไปทำหมันอย่างเงี้ยค่ะที่เหลือส่วนอื่นๆก็อาจจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ จริงๆก็จะเป็นความจำเป็นเหมือนกันอย่างต้องเปลี่ยนทรายแมวหรือเป็นอุปกรณ์ที่เจ้าของเล่นกับน้องแมวค่ะก็หลักๆจะเป็นประมาณนี้
อย่างค่าใช้จ่ายของน้องแมวตัวเนี้ยตัวหนึ่งต่อเดือนตกที่ประมาณ1,000ถึง1,500ใช่ไหมคะหนูอยากรู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีแววเพิ่มกว่านี้ไหมคะแบบมันอาจจะตกแบบเป็นตัวละ2,000หรือว่ายังไงบ้างอะคะ
คิดว่าก็คงมีเทรนด์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามเหมือนกับตามราคาของแต่ละอย่างอย่างอาหารสัตว์เลี้ยงไปในอนาคตก็คือเหมือนกับถ้าต้นทุนของผู้ผลิตเขาเยอะขึ้นก็อาจจะทำให้ราคามันสูงขึ้น
โอเคอย่างสมมติถ้าเศรษฐกิจมันแย่จริงๆอย่างเงี้ยคนจะลดความพรีเมียมให้น้องแมวลงไหมอะคะ
คิดว่าคงอยู่ที่เจ้าของซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่สัมผัสหรือคนรู้จักอะก็อาจจะไม่ค่อยคือเหมือนก็ยังรักเหมือนใช่ <laughs> ดูแล้วจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้า
เราอดดีกว่าเนาะ <laughs>
คือเหมือนกับก็คงไม่ถึงกับไม่ให้เลยอะไรแบบนี้ค่ะคงอาจจะแบบเหมือนเราประหยัดอย่างอื่นไปประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเราอย่างอื่นแล้วก็ยังคง
ไปเปย์แมว
ใช่
โอเคค่ะ <laughs> มันน่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆเนาะอันนี้ก็คือรวมถึงวงการของน้องหมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะน้องหมาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือคนนิยมเลี้ยงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนหลังๆคนนิยมเลี้ยงน้องแมวเยอะขึ้น
ทีนี้ถ้าเกิดในอนาคตต่อจากนี้นะคะสัก3-5ปีข้างหน้าก็ได้มองว่ามันจะอิ่มตัวหรือยังหรือว่ามันก็จะยังโตขึ้นอีกอะคะ
คิดว่าก็ยังมีแนวโน้มที่จะยังโตนะคะเพราะว่าถ้ามองไปจำนวนประชากรของไทยอะค่ะเหมือนจะมีแนวโน้มลดลงคือคนเป็นผู้สูงอายุเยอะขึ้นการเลี้ยงสัตว์อะก็เป็นน่าจะมีแนวโน้มที่
โตขึ้นเหมือนกัน
เหมือนเพิ่มขึ้น เรื่อยๆเพียงแต่ว่าด้วยกำลังซื้อของคนอาจจะไม่ได้เพิ่มเร็วมากอันเนี้ยกลุ่มคนที่เลี้ยงก็อาจจะยังเป็นกลุ่มที่พอจะเลี้ยงไหวเป็นกลุ่มแบบคนชั้นกลางขึ้นไป
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามองทางโอกาสทางธุรกิจล่ะคะ อยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับน้องแมวเนี่ยควรทำอะไรดี
คงต้องกลับมาดูที่ วิถีชีวิตของเราก่อนเนาะถ้าสมมติว่า จะสามารถเอาน้องแมวเข้ามาปรับกับอาชีพของเราเนาะถ้าสมมติว่า เราเป็น อินฟลูเอนเซอร์หรือเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็อาจจะแบบเหมือนให้น้องแมวมาอยู่ในกล้องอะไรก็อาจจะแบบเหมือนดึงดูดความสนใจของผู้ชม
ช่วยกันทำมาหากินเนาะ
ใช่อันนั้นก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ปรับได้ดูแล้วไม่
ไม่เกินตัวเนาะมันทำได้ค่ะ
เกินตัว เพราะถ้าไปถึงอย่างแบบไปผลิตอาหารสัตว์หรือเป็น อันนั้นก็จะเจอแบบผู้ประกอบการในตลาดที่เยอะรวมถึงแบบแข่งกับตลาดนำเข้าด้วยเนาะถ้าสมมติว่า มีกิจการที่เกี่ยวกับแบบที่พักหรือเรื่องท่องเที่ยวหรือ คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็อาจจะเหมือนกับเป็นทางเลือกแต่ก็คงต้องกลับมาดูที่ความพร้อม ว่าเราทำได้ไหมไหวไหมค่ะ
หมายพี่จุ๋มหมายถึงว่าให้ปรับใช้เทรนสัตว์เลี้ยงเทรนน้องแมวมาใช้กับพวกคาเฟ่หรือว่าโรงแรมอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
สิ่งที่อาจจะกลับมาดูก่อนก็คือเหมือนกับอาชีพเราอะมีน้องแมว อยู่ในอาชีพเราในส่วนไหนได้บ้างแล้วก็ต้องมีความพร้อมในเรื่องของ เงินทุนไหมค่าเหมือนพื้นที่ร้านหรือ คาเฟ่อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจตลาดของทาสแมวที่ยังมีโอกาสทางธุรกิจอยู่เนี่ยก็อย่าลืมเอาข้อมูลจากคลิปนี้ไปปรับใช้นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่จุ๋มมากนะคะที่ให้ข้อมูลกับ InfoQuest ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ